เรามาดูกันนะคะว่าชาวราศีเมถุนในเดือนนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง เกี่ยวกับเรื่องการงานเนาะ การงานของชาวราศีเมถุนในเดือนนี้ต้องบอกว่ามีงานมีการมาค่อนข้างพอสมควร คุณก็ไม่ค่อยที่จะได้อยู่กับที่สักเท่าไหร่ แต่สิ่งที่ควรระมัดระวังก็คือพยายามรักษาศีลให้ดี รักษาศีลห้าให้ดีนะคะ ระวังจะไปพัวพันเกี่ยวกับงานที่เราต้องผิดศีลห้า เช่น อาจจะมีใครมาปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องปาณาติบาต หรือว่ากาเมสุมิจฉา หรือศีลข้อ5 คือสุราเมรยะ เพราะฉะนั้นในเดือนนี้ถ้าเป็นไปได้หลีกเลี่ยงศีล3ข้อนี้ให้ดีนะคะ แล้วจะมีโชคดีสำหรับคุณเกี่ยวกับเรื่องการงานค่ะ การเงินสำหรับชาวราศีเมถุนในเดือนนี้ ต้องบอกว่าตัวคุณเองเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะหาเงินได้เยอะ อย่างที่บอกตั้งแต่ข้อที่แล้วนะคะว่าการเงินของคุณเนี่ย การงานของคุณเนี่ย ถ้าเกิดคุณไม่ผิดศีลห้า การเงินของคุณก็จะโฟลว์ การเงินของคุณก็จะดีค่ะ แล้วก็มีเงินเข้ามาเป็นกอบเป็นกำ มีรายได้ก้อนใหญ่เข้ามาค่ะ สำหรับชาวราศีเมถุนในเดือนนี้นะคะ ความรักค่ะของชาวราศีเมถุน ต้องบอกว่าชาวราศีเมถุนเนี่ยนะคะ ต้องทำใจให้หนักแน่นนิดนึง เพราะว่าจะมีคนเข้ามาหาคุณค่อนข้างเยอะ มีโน่นนี่นั่นเข้ามา ไม่รู้อะไรนักหนาเข้ามากระลิ้มกระเหลี่ยเข้ามาอยากขอสานสัมพันธ์กับคุณค่อนข้างเยอะ สำหรับคนโสดก็ดูกันให้ดีๆนะคะว่าเขาจะมาหลอกเราหรือเปล่า และคนที่มีครอบครัวหรือมีคู่แล้ว ก็ขอให้มีความหนักแน่นมั่นคงอย่าไหลลื่นไปตามคนอื่นนะคะ เดี๋ยวคู่ของเราจะมีปัญหาค่ะ เราต้องเป็นคนหนักแน่นให้มากๆค่ะ สุขภาพของชาวราศีเมถุนในเดือนนี้ สุขภาพของชาวราศีเมถุนในเดือนนี้ให้ระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของโรคในช่องปาก คุณอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องฟัน อาจจะมีฟันคุด ปวดฟันอะไรประมาณนี้ หรือบางคนบางท่านอาจจะเป็นโรคร้อนในค่ะ ก็ระมัดระวังตัวให้ดีนะคะ รักษาสุขภาพให้ดีๆค่ะ โชคลาภของชาวราศีเมถุนในเดือนนี้ ถ้าคุณอยากจะเสี่ยงโชคหรืออยากจะ ลองเสี่ยงโชคดู ก็ลองซื้อเลขบ้านดูค่ะ แล้วก็ถ้าคุณอยากจะมีโชคมีลาภขอให้คุณ สักการะหรือไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบ้านหรือพระที่ผู้ใหญ่ในบ้านค่ะ แล้วคุณจะมีโชคมีลาภค่ะ สิ่งที่ควรระมัดระวังสำหรับชาวราศีเมถุนในเดือนนี้ ก็คือให้ระมัดระวังรักษาความดีให้มากๆค่ะ มีอะไรอย่าลื่นไหลไปตามสภาวะ บ้านเมืองหรือสภาวะของโลกปัจจุบันนี้ให้มากนัก ยังไงซะก็ขอให้คุณรักษาศีลห้าให้ดีๆค่ะ ถ้าเป็นไปได้ถ้ามีเวลาว่าง ก็ควรที่จะไปถือศีลสัก 3 วัน 7 วันก็ยังดีค่ะ สิ่งเสริมดวงสำหรับชาวราศีเมถุนในเดือนนี้ คุณต้องไปเสริมดวง เกี่ยวกับเทพเทวดา ที่ เป็นผู้หญิง และอาจจะมีหนังสือหรือว่ามี หนังสือสวดมนต์อยู่ในมือหรือมีตำรับตำรา อันนี้ค่ะจะดีมากสำหรับตัวคุณนะคะ อย่างเช่น สมเด็จโตที่เป็นรูปหรือว่าเป็นองค์ที่ท่านถือสมุดใบลานนะคะ อันนี้คุณควรไปขอพรกับท่านนะคะ คุณจะมีโชคมีลาภดีค่ะสำหรับชาวราศีเมถุนก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยค่ะ หรือถ้าใครอยากคุยเป็นการส่วนตัว ทักไลน์มาได้ที่ LINE @momthon มี @ นำหน้า MOMTHON ค่ะ สำหรับราศีนี้ของเดือนนี้ สวัสดีค่ะ